สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอเชิญพบกับช่อง2นุ Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมา DIY กันนะครับ เราจะมาทำ ล้อรถยนต์เงางามนะครับ ด้วยง่ายๆนะครับ งบประมาณ 10 บาทนะก็ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมีโคคาโคล่านะครับ นี่นะครับ สองนะครับ ก็เป็นพวกซันไลนะครับ น้ำยาล้างจานนะครับ นี่นะครับ ก็อุปกรณ์เรานะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเงางามเหมือนที่พูดหรือเปล่านะครับ โอเค มาดูใกล้ๆได้นะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ใส่อะไรผสมเข้าไปนะครับ
น้ำยาล้างจาน
โอเค ใส่สักหน่อยนะครับพอดี โอเค อันนี้เราก็ โค้กนะครับ เราก็จะไม่ ต้องใส่เยอะมาก ที่เหลือเราก็เอาไปกินได้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเข้าไปด้วยนะครับ โอเค ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คือช่วงรถของเรานะครับ เราก็ต้องดูแลรักษาด้วยนะครับ คือบางทีเนี่ย เราไปซื้อพวกน้ำยาที่แพงๆเนี่ย มันก็ ไม่คุ้มอะเนาะเราก็อันไหนทำเองได้เราก็ทำนะครับ อ่ะ นี่นะครับ โอเค นี่ก็เดี๋ยวเราติดเทปกั้นนะครับ มาเดี๋ยวมาติดเทปก่อน
แล้วถ้าข้างกว้างๆก็ไม่ไปนะ
ย้อนแสงครับ ขาด เนี่ยครับเราแบ่งไว้
แบ่งทำอะไร
จะให้ดูว่า ระหว่างใช้น้ำยากับไม่ใช้นะครับ นี่นะครับก็เป็นน้ำยาที่เราเตรียมไว้ โอเค เอา นี่นะครับเราก็เอาจุ่มเลยนะครับ แล้วก็เช็ดเลย โอเค โอเค นี่นะครับเดี๋ยวเราเช็ดออก โอเคแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเอาผ้าเช็ดแป๊บ เงางามมากนะครับ นี่นะครับ
ฟองเต็มเลย
ดูนะครับเพื่อนๆแตกต่างกันนะครับ ดูนะครับชัดๆเลย คนละสีเลยนะครับโอ้โห ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับส่วนผสมตัวนี้โอเค เกี่ยวมีอะไร นี่นะครับ ผ่านนะครับรอบนี้ ก็ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวทาให้ครบนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวทาให้ครบก่อน เราก็มันเป็น ไม่แพงนะครับเราก็ทำเองได้แล้วก็ทำ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะ ประหยัด ตังค์เรานะครับ ก็ ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆว่าดีนะครับก็เอาไปใช้นะครับ ใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำมาได้นะครับ เงาเนาะ โอเคนะครับ ยังไงก็ จบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สองอนุ Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ